ยังคงอยู่กันที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ชาวบางพลีใหญ่นะคะ ศึกษาดูงานศูนย์ควบคุมระบบท่อก๊าซธรรมชาติบนบกค่ะ โดยนายประพจน์แย้มพรายนะคะ กำนันตำบลบางพลีใหญ่ พร้อมด้วยนายยุทธนาสังทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม แล้วก็ผู้นำชุมชนในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เดินทางศึกษาดูงานระบบท่อก๊าซธรรมชาติ ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน จังหวัดชลบุรี เพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการระบบท่อก๊าซธรรมชาติบนบก จากบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทราไปโรงไฟฟ้าพระนครใต้ จังหวัดสมุทรปราการระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยมีนายอุทัยมหิทธิมหาวงศ์ผู้จัดการฝ่ายสนับสนุนโครงการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายกรรมสิทธิ์ที่ดิน ฝ่ายมวลชนสัมพันธ์นะคะ มาบรรยายพิเศษ ให้ความรู้ความเข้าใจถึงโครงการระบบท่อก๊าซบนบก จากบางประกงถึงโรงไฟฟ้าพระนครใต้ รวมระยะทางกว่า ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ในพื้นที่ หก อำเภอ ยี่สิบสี่ ตำบล ครอบคลุมถึง สอง จังหวัดนะคะ โดยความหนาของท่อเนี่ย จะใช้ขนาดความหนา ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร มากกว่าเดิม ห้า มิลลิเมตร และฝังท่อแนวลึกตามมาตรฐานสากล ตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ดหก เมตร ถึง ห้า เมตร พร้อมบล็อกคราวถี่ขึ้น แปด กิโลเมตร ต่อ หนึ่ง จุด จากเดิม สามสิบสอง จุด ต่อ หนึ่ง จุด ตลอด ห้าสิบสี่ กิโลเมตรของโครงการ โดยบางจุดนะคะก็จะใช้เทคโนโลยีแบบท่อรอดในพื้นที่เอกชน รวมถึงถนนหลวงและคลองสาธารณะ พร้อมควบคุมด้วยเทคโนโลยีนะคะจากห้องสกาดาที่เฝ้าระวังในเขตพื้นที่ฝั่งตะวันออก ซึ่งหากเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ ก็จะทำการปิดวาล์วได้ภายใน หนึ่ง นาที จากระบบตัดแยกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ line break ค่ะ นายอุทัยนะคะกล่าวว่านะคะหลังจากที่ชาวบ้านหลายชุมชนเนี่ยเดินทางมาร่วมชมศูนย์ควบคุมบล็อกวาล์วนะคะ และโรงบรรจุก๊าซต่างมีความเชื่อมั่นมากขึ้น ทั้งศูนย์ปฏิบัติการที่ชลบุรี สถานีควบคุมก๊าซที่ สองจุดห้า จังหวัดชลบุรี และเยี่ยมชมการสาธิตการดับเพลิง ณ คลังก๊าซบ้านโรงโป๊ะ จังหวัดชลบุรี โดยเฉพาะห้องเฝ้าระวังสกาดาที่สามารถรู้ทุกเหตุการณ์ของแนวท่อก๊าซทุกโครงการ ทั่วทั้งประเทศกว่า สี่พัน กิโลเมตร และควบคุมเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ภายใน หกสิบ วินาที ในขณะที่ตัวแทนชาวบ้านนะคะ ก็บอกว่าวันนี้ที่ได้มาศึกษาดูงานเนี่ยทำให้ทราบแผนงานของโครงการมากขึ้น ก่อนที่จะนำไปประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนชาวบ้านในพื้นที่ ให้มีความเข้าใจโครงการและความปลอดภัย รวมถึงการมีส่วนร่วมของปตท.กับชุมชนหลังจากนี้ต่อไปค่ะ
เท่าที่ดูเขาก็เข้าใจมากขึ้นครับในเรื่องของระบบ การเดินท่อก๊าซ ความปลอดภัยต่างๆของบริษัทปตท.ก็ได้เห็นแล้วก็ได้ทราบก็คิดว่าประชาชนคงมีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็คงไปประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ครับ
ป้องกันของปตทเนี่ยดีอยู่แล้ว แต่คราวนี้ พอเราเข้ามามา ดูที่สถานที่จริง ดูงานจริงของปตท ตัวเราเองก็เริ่มมั่นใจว่า ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มีความมั่นใจมากขึ้น จากที่เรากังวลอยู่ เราก็ลดลง
ครับ
ครับ หลังจากที่พาชุมชนมาดูงานเนี่ยครับเป็นไงครับเสียงตอบรับเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับผม แนะนำตัวก่อนนะครับผมอุทัยมหิทธิมหาวงศ์ผู้จัดการฝ่ายสนับสนุนโครงการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ ในโอกาสที่พาชุมชน มาศึกษาดูงานนะครับ โดยวัตถุประสงค์หลักเนี่ยปตท.เนี่ยอยากจะชี้แจงทำความเข้าใจกับ ชุมชนต่างๆตลอดโครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบกจาก บางปะกงมาโรงไฟฟ้าพระนครใต้ อยากจะให้มีความเข้าใจในเรื่องความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยระบบการทำงานแล้วผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในการดำเนินการโครงการ ซึ่งจากการพาชุมชน ทั้งตลอดแนวเส้นท่อนะครับก็จะทยอยมาหลายรุ่นนะครับใน รุ่นปัจจุบันเนี่ยที่ดำเนินการก็คือเป็นจากตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ประชาชนก็จะได้เห็นในเรื่องของระบบการทำงานของปตท.ตั้งแต่ ก่อสร้างคือมี ภาพจำลองมีโมเดลมี หลักการทำงานต่างๆเนี่ยให้ได้เห็นในสถานที่จริง แล้วก็ สามารถที่จะสอบถามข้อเท็จจริงต่างๆ ใน โครงการได้รวมถึงไม่เฉพาะ ขั้นตอนในการก่อสร้างเท่านั้น ก็จะเห็นถึงในกระบวนการดูแลท่อตลอดอายุการใช้งานท่อ ทำให้ประชาชนที่หรือชุมชนที่มาเนี่ยมีความมั่นใจค่อนข้างมากขึ้น แล้วปตท.ก็จะพยายามจะชี้แจงทำความเข้าใจ ให้ ประชาชนหรือชุมชนในพื้นที่เนี่ย สามารถที่จะ ลดความกังวลใจนะฮะสามารถที่จะ มีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ นะครับปตท.ขอยืนยันว่าเราเนี่ยพยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะพยายามที่จะให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเสนอแนะ นะครับให้ แนวคิดหรืออาจจะ บอกปัญหาผลกระทบความกังวลใจเพิ่มเติมได้ตลอดเวลานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการศึกษาดูงานจะเป็นประโยชน์กับชุมชนนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราสามารถที่จะ ให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเรื่อยๆถ้าประชาชนมีข้อวิตกกังวลอย่างไรแล้วก็ขอยืนยันว่า โครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติ จะสร้างความเจริญความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศให้กับประเทศไทยแล้วก็ ส่งผลกระทบกับชุมชนน้อยที่สุดนอกจากนั้นแล้วเรายังมี กระบวนการ ซี เอส อาร์ กระบวนการ ช่วยเหลือสังคมนะครับใน วัฒนธรรมประเพณีหรือกิจกรรมต่างๆของสังคมนะครับเนื่องจากว่าปตท.เนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนชาวสมุทรปราการแล้วนะครับก็ขอขอบคุณชุมชนณโอกาสนี้รวมทั้งสื่อมวลชนต่างๆที่ให้โอกาสปตท.ในการชี้แจงการดำเนินงานโครงการของปตท.ครับขอบคุณครับ
โอเค
ของเขาคือเป็น พี เอส ไอ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า พี เอส ไอ มากกว่ายางรถสิบล้อผมนะครับรถดับเพลิง
ร่วมกดติดตามไทยนิวส์เอเชีย Channel ทุกข่าวทุกความรู้สึกในทุกๆช่องทางการรับชมด้วยนะคะ